จะได้จำนวนปีที่เงินจะ double เมื่อเวลาผ่านไปอีก 7 ปี เงินของคุณก็จะกลายเป็น 4 ล้านบาทนั่นเอง สวัสดีครับผมเจนและที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดและมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ EP นี้เราจะคุยกันในเรื่องกฎ 72 และการลงทุนไวรวยง่ายกว่า กฎ 72 คืออะไรก็กฎระเบียบทางสังคมไง อันนั้นกฎหมายไม่ใช่กฎ 72 กฎ 72 คือวิธีคิดการหาระยะเวลา ในการลงทุนจากอัตราผลตอบแทน ว่าระยะเวลานานเท่าไรถึงจะได้ผลตอบแทนเป็น 2 เท่าของที่ลงทุน สมการคือ 72 หารอัตราผลตอบแทนต่อปี จะได้จำนวนปีที่เงินจะ double ตัวอย่างเช่นถ้าคุณใช้เงิน 1 ล้านบาท ลงทุนในอัตราผลตอบแทน 10% ต่อปี แปลว่าระยะเวลาที่เงินของคุณจะ double เป็น 2 ล้าน จะเท่ากับ 72 หาร 10 คือ 7 ปีนั่นเอง และเมื่อเวลาผ่านไปอีก 7 ปี เงินของคุณก็จะกลายเป็น 4 ล้านบาทนั่นเอง ยิ่งผลตอบแทนสูง เวลาที่ใช้ในการ double ก็จะน้อยลง ดังตัวอย่างในตารางนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็จะสูงตามด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องลงทุนไวรวยง่ายกว่า เรามาลองคำนวณว่าถ้าคุณลงทุนในจำนวนเงินที่เท่ากัน ผลตอบแทนที่เท่ากันต่างกันแค่ระยะเวลา ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณอยากเกษียณตัวเองตอนอายุ 40 ปี ถ้าคุณเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 20 ปี ด้วยจำนวนเงิน 2,500 บาทต่อเดือน ในอัตราผลตอบแทน 8% ต่อปี เมื่อถึงอายุ 40 ปี คุณจะมีเงิน 1,431,650 บาท จากเงินต้น 600,000 บาท ต่อมาถ้าคุณเริ่มลงทุนตอนอายุ 30 ปี ด้วยจำนวนเงิน 5,000 บาทต่อเดือน ในอัตราผลตอบแทน 8% ต่อปี เมื่ออายุถึง 40 ปี คุณจะมีเงิน 96,415 บาท จากเงินต้น 600,000 บาท และสุดท้ายถ้าคุณเริ่มลงทุนตอนอายุ 35 ปี ด้วยจำนวนเงิน 10,000 บาทต่อเดือน ในอัตราผลตอบแทน 8% ต่อปี เมื่อถึงอายุ 40 ปี คุณจะมีเงิน 734,139 บาท จากเงินต้น 600,000 บาท เห็นไหมครับ ผลตอบแทนต่างกันมาก ทั้งที่เงินต้นเท่ากันที่ 600,000 บาท ต่างกันแค่ระยะเวลาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่อายุน้อยๆ คุณมีโอกาสมั่งคั่งมากนะครับ สมมุติว่าวันนี้คุณอายุ 25 ปีเพิ่งเริ่มทำงาน ถ้าคุณลงทุนเดือนละ 2,500 บาทต่อเดือน ที่ผลตอบแทน 8% ต่อปี ยาวนานไปจนเกษียณที่ 60 ปี คุณจะมีเงิน 5,390,882 บาท ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเงิน 2,500 บาทต่อเดือนอาจจะไม่ใช่เงินที่น้อย แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะลงทุนไหว เพลงมา
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา
ครับ รักอาจไม่ต้องการเวลา แต่การลงทุนต้องการเวลานะครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน EP นี้ แล้วคุณล่ะครับ อายุเท่าไหร่ เริ่มลงทุนหรือยัง คอมเมนต์มาพูดคุย รวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือมั่งคั่งทั้งชีวิต สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ